Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้ ให้เงินคืน เติมได้ 24 ชั่วโมง มาพร้อมกับเกมชั้นนำให้เลือกเติมมากมาย ทั้ง PUBG Mobile ROV Free Fire Valorant และเกมจาก HoYoverse เติมเกมบนเว็บรับ Richman Coin พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด 10 เดือน หรือเติมเกมใน LINE พร้อมตอบพร้อมเติม 24 ชั่วโมง เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น
สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีปัญหาเกี่ยวกับการบอร์ดเกม Arch War นะครับวันนี้ผมมีสิ่งดีๆมาแนะนำนะฮะนี่แหละครับแอป UgPhone เป็นแอปพลิเคชันที่เปรียบเสมือนคลาวด์บนมือถือนะฮะที่จะให้เพื่อนๆสามารถเปิดบอร์ดเกมเอาไว้ได้ตลอดเวลา โดยไม่จำเป็นต้องเปิดเครื่องทิ้งเอาไว้นะฮะตัวละครในเกมก็ยังปลดเอาไว้ให้ได้ตลอดเวลาเลยนะฮะซึ่งเหมาะมากๆเพราะเราจะได้ไม่ต้องเปิดเครื่องทิ้งไว้ทำให้สิ้นเปลืองค่าไฟหรืออุปกรณ์เสื่อมสภาพไวกว่าที่ควรนะฮะ UgPhone คือคำตอบตรงนี้เลย ราคาถูกมากๆนะครับเริ่มต้นเพียงวันละ10 บาทเท่านั้นเอง โดยแพ็กเกจที่แนะนำนะฮะก็คือ GVIP ซึ่งราคาต่างกับแพ็กเกจเริ่มต้นแค่วันละ 2 บาทเท่านั้นนะฮะแต่ได้ประสิทธิภาพที่ดีมากขึ้นลื่นไหลขึ้นนะครับยังไงถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจ ก็สามารถสมัครใช้งานได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะบ๊ายบาย
เร็วๆ
นั่นไงแม่งโดนหลังแล้วเนี่ย
กัน
Tracer นั่นไงโอ้โหหมาหมดอ่ะ
Overtime ถ้ามันอยู่ห่างจากรถก็จบ
ทั้ง Reaper ทั้ง Tracer เลยอยู่ตุยหลังหมดเลยหลอยหลังหมดเลย ใครมีปืนกลใครมีอะไรอ่ะจัดการตัวหลอยหลังหน่อย
ตาย
พี่ไม่ work เร็วเร็วเรียบร้อย
ฮะ
กำลังจะเด็กแว้นเลย
<laughs> ดูเดิน
ดูท่าเออไม่
เฮ้ย
เด้อ
ทำตาม คำขอได้แล้วนะครับ ดูแล้วก่อน
หนึ่งคิวเองสองคิวเอง
ดูครับดู
สามคิวเอง
รอบนี้ให้ไมเปอร์
แอดซิฟแอดซิฟ
เอาแล้วผมไม่ติดได้ไงวะไอ้เหี้ย
MVP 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 82%
ไอ้สัตว์กูใส่แม่งโอ้โห
ให้เดดวูดหน่อยอะ
มอไซค์ผมแม่งแบบหลายรอบแล้วนะ
82% 82%ครับ
เฮ้ยมีคนกดให้ผมด้วย
พวกเราอะไม่ใครก็ใครสักคนนั่นแหละกด
ไม่มีบท
ไม่เป็นไรครับมาดูก็ได้ครับไม่เป็นไร
มิมี่ก็ลองหาตัวที่มิมี่ถนัดดูไม่ใช่แค่ snipe หรอก
ผมเป็นไหนเนี่ย
เอาตัวอื่นดีลองเอาตัวที่แบบ
มิมี่เอาปืนกลดีด่านเมื่อกี้ปืนกลมานั่งอยู่กับพี่สองคนนี่โคตรกินเต็มอ่ะ
เออไปคู่ขาคุณเอิร์กดิ
เมื่อกี้นี่ยืนตอดอย่างเดียวอะ ตอดจนแตกเลยเนี่ย
โล่ตัวใหญ่แล้วฮะ มันเล่นยากนะเดี๋ยวถ้าเกิดทีมดีๆเดี๋ยวลองเล่นให้ดูครับ
Attack เหรอโอ้โห Attack มิมี่เนี่ยเอาปืนกลไปนั่งบนรถเหมือนที่พี่ทำอ่ะเออ
เออ
เล่นอะไรดูวะ
อ่ะพี่นี่ก็พี่จะปืนกล
อ้าวออยเล่น Reaper อ่ะไม่เล่นละ ออยเล่นเลยออยเล่นเลย
นี่ก็พี่จะปืนกล
ไม่เล่นเลยไม่เอาไม่รู้จะเล่นอะไรก่อนดูก่อน
snipe ไปละ
ไม่อะ
อ๋อนั่นไงไอ้หัวร้อนอ่ะเด็กแว้นเด็กแว้นเด็กแว้น
หน่วยสไนไง
เอาเด็กแว้นตอดใช่ปะ
เออเด็กแว้นนอน
เอาอะ นี่พี่ลิงมา
<laughs>
โหดนะ
มีแท้งสองอะโหดจะตายแท้งสองเนี่ย
หายพ่อง
อ้าว
ขอดูหน่อยดิพี่ลิงผมมีอะไรเนี่ย แอะฟิกเกอร์
นี่นี่นี่อีใครผมไปเที่ยวต่างประเทศมาพี่
พี่ผมใส่คำพูดมาฟัง
นะ
เฮ้ยดูดิ
นี่นี่พี่วีไปเที่ยว
ไม่ต้องการบานาน่า
ไม่เห็นมี
ไปเที่ยว
ไหน
เลย
ไปเที่ยวต่าง
โด
ไปเที่ยว
ประเทศมา
จินอยู่ไหนวะ
ต่างประเทศมา
นี่นี่นี่
<laughs> เที่ยวต่างประเทศ
เอาใครพ่นทับวะ
อ้าว อ้าวเวลเพย์มาด้วย
ไอ้อย่าพ่นทับดิ ไปลูกอื่นก็ได้ไม่แคร์ นี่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 
โอ้โหดูดิไอ้ Reaper ไม่ขึ้นไปยืนรอบนรถเลยอะ
จะเอาเนี่ยช่วยกันทุบประตูเดี๋ยวมันก็พังเนี่ย
ไม่ใช่ Reaper คาวบอยคาวบอย
มีตั้งป้อมเลย
เราจินช่วยหน่อยนะเราจิน
มาแล้ว 5 วิ
ไอ้ Reaper นั่นแหละ skin มันเป็น skin
ไปกลางเลยครับพี่ต้นเดี๋ยวผมช่วยมีเอง
เดี๋ยวโห เราจินไม่หิวให้เลย
โอเคดูซ้ายดูขวาให้ดี
เราจินไม่หิวให้เลย
อยู่ยังไงป้อมปืนยิงรัวขนาดนั้น
ตายป้อมปืนอ่ะ
ฮิวฮิวหน่อยโว้ย โอเค
นี่ป้อมทางขวาเต็มเลยอ่ะ
กับดักงู
เฮ้ยหลังเข้าหลังเข้า ต้องรีโล่ก่อน
พี่
แบชชั่นแบชชั่นแบชชั่นระวังลบก่อน
โอ้โห มาตีวะน่ะป้อม
อุ้ยโดน Witcher
โอ้ยวางระเบิดผิด
เร็ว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 โล่จะพังแล้วเร็วเออ รีโล่รีโล่ก่อนรีโล่ก่อนแป๊บนึง รีโล่แอนตาติส นั่นน่ะยิงแบชชั่นหน่อยยิงแบชชั่นแต่โอ้แตกแล้วเกาะกู แบชชั่นถอยไปแล้วแบชชั่นตายแล้ว
อะไร sniper
อันติไอ้ลิงทำอะไรพี่
ulti ลิงมันจะกลายเป็นตัวตีใกล้หลังเข้าหลังเข้า มันจะกลายเป็นตัวตีใกล้แล้วตีใครก็กระเด็นกระดอนหมดเลย
เนวดายทอง
จะหันซ้ายหันขวาบอกเลยนะมิมี่
ครับผม
ไปแล้วพี่เอิร์ก
ท่านยังจำสัก
ไอ้เหี้ยวิ่งมาไม่เจอใครเลยไอ้สัตว์เอ้ยอันติฟรี
<laughs>
แม่มึงเอ้
แล้วข้างหน้ามาแล้ว
ยเหี้ย
ตายไปดิ burn baby burn โคโลเหี้ยอะไรล่ะโอ้ย โอ้ยเหี้ยไส้เดือนแม่ง รอดหน้าไป
ใช่เดียว
แม่งเอ้ยไอ้สัตว์
หน้ามิมี่หน้า ในบ้านอ่ะมีไอ้นี่อยู่ ในบ้านนี่มีไอ้ Butcher อยู่
โอเค
ระวังมันออกมาลูกซองยัดหลัง อู้นั่นไงนั่นไง sniper ข้างหลัง เอ เริ่มไม่เต็มก็ซ่อมไปก่อนเริ่มไม่เต็มก็ซ่อมตัวเอง เยี่ยมยิงเข้าไปดิเออ ข้างหน้ามาแล้ว
โอ้ยติดแท็บ
แล้วกูเข้ามาในนี้แล้วมันแคบขนาดนี้แล้วกูจะไปยังไงวะ มาช่วยตรงรถหน่อยก็ดีครับรถนี่กำลัง
นักกินอยู่ไหนผมต้องการคุณ
หน้ามาแล้ว พังป้อมมาก่อนพังป้อมมาก่อนเออ ลูกซอง แบชชั่นแบชชั่นเออ ลูกซองเยี่ยม รีโอ้ยจะรี ulti ซะหน่อยจะรีโล่ซะหน่อย รีโล่แอนสติ
รีก่อนก็ได้ตอนเนี้ยรีทันปะ
ฮีโร่เลยพี่วีตอนเนี้ย
รีละ
บน
แน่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 ไม่ได้แดกไม่ได้แดกมันจะเล่นอะไร ชนะแล้วชนะแล้ว ชนะโว้ยชนะสิวะ ไม่ชนะว่ะ เยี่ยมโอ้คอมโบนี่มันโหดจริงๆว่ะ
ผมแตกเลย
<laughs>
ผมแตกเลย
เสร็จเร็วจังวะ
<laughs> Play of the game คือนี่เองบอกแล้วไง
เออไม่ต้องสงสัยหรอกแม่ง
เออ
นั่งบอกแล้วให้ไปนั่งบนรถ
เนี่ยอยู่เฉยเลย
ประเด็นคือนั่งบนรถแล้วมันมีไอ้นี่ไงดูดิ แม่งไม่มีใครทำอะไรมันได้เลย
โคตรเหี้ย หัวแตกเลยอะดูดิ
ดูดิไล่ยิงอย่างเดียว
ขนาดได้แล้วนะเนี่ย
เอาให้เขาหน่อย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 
เฮ้ย ใครรู้อยู่เบื้องหลังทั้งหมด
ไม่มีเลย เอา
เสียงเกมดังไปใช่ไหมโอเคเดี๋ยวผมเบาให้แป๊บหนึ่ง
ไม่ 15 แล้ว
บอกเลยมิมี่ ไม่ต้องคิดอะไรมากเล่นๆไป เดี๋ยวก็ MVP เอง
คนพ่อคนแม่อันติโกงอะเมื่อกี้ แล้วประเด็นผมอันติแล้วเหวออะ
เปิดกล้อง
เหมือนเหวออะ
กองเปิดกอง
โอ้ยเอามองไม่เห็น
เรียนจะ
<laughs> กดเปิด
ได้แล้ววะเนี่ย
เร็วไปไหนยังไม่ได้กดเปิดเลย
ได้อะไรวะเนี่ย
ไอ้ด่านอะไรไม่เคยเล่นเลย
นูบันนีไงที่เล่นเมื่อกี้ไง
ไม่เคยเล่นพี่
ไม่ใช่
ตอนที่โดจินหลุดอะใช่
ผมไม่เคยเล่นเนาะ
อ่ะอีกรอบนึง
ตอนโดจินไปอะ
เออรอบนี้ไม่ไปเป็นโล่ให้แล้วแม่ง
มิมี่เดี๋ยวมาอยู่กับพี่นะ
โอเค
หาเหลี่ยมตอดไส้แตกนะมึงเอ้ย
ขาดจ้ะ
no tank no snipe
เดดวูดเนี่ยชอบเล่นไหม
ดีวะ
ไอตัวคาวบอยไม่ใช่พี่มันก็คือฟันได้เหมือนกันนะถ้าเดียวตายอันติอ่ะ
พี่วีไม่มีแท้งนะ
มีดีว่าไง
เนี่ยมีทั้งไงไอเกย์ไอ้
ไม่ใช่
ทอม
ไอ้
ทอมผมม่วงอ่ะ
ผู้หญิงมีดุนน่ะ
ทอม ชมพู
มันเป็นผู้หญิงมีดุน
ตัวนี้ผมเล่นไม่เป็นตัวผมชมพูอะ
มาดู
skill shift skill shift เอยตัว E หรือเนี่ยที่มันเล็งไปที่เพื่อนอ่ะมันเป็นโล่ใส่โล่ให้เพื่อนกับ
ก้าวพริบตา
skill มันก็ใช้
พี่วีเล่นตัวยากเหรอพี่
กาพริบตา
เออเนี่ยแหละ
มี่เดี๋ยวไปนั่งรอข้างประตูนะเดี๋ยวพี่วาง
ตัวชิปที่ขวานะ
เหมือนตอนนั้น
แถบให้
ที่ขวามันจะเป็นหยอด
เลย
นี่มานั่งนี้มานั่งนี้มานั่งนี้
ตัวนี้แหละตัวยาก
อยู่ไหนอะมี่อยู่ไหนอะจะวางแถบให้ เอาประตูใหญ่ก็ได้ประตูใหญ่ก็ได้
ประตูเล็กกับพี่เอิร์กวางประตูเล็กดีกว่าประตูใหญ่เพื่อนเราคุมไง
ตรงรถอะพี่ตรงรถอะมัน
โอ้ยคำนู้นแม่ง
นี่ประตูเล็กอยู่นี่
หลุดรัว
ประตูเล็กอยู่นี่พี่
นี่วางตรงประตูเล็กนี้ให้มิมี่
ไอ้ไปทันแล้วโอ้
เร็ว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 
3, 2, 1. Attackers incoming.
ไอ้โดนแถบเอามิมี่ วางให้ใหม่ละ
ๆมันไม่ออกกันมาเลยวะ
ทีมคิว
เฮ้ยใครทำอะไรวะ
ฆ่าไปกี่ตัวเองวะเนี่ย
มีโนว่าพุ่งมาแล้ว
ตายขวามาขวามาเพียบเลย
โอเค
จินทำอะไร
ฮีนขอฮีน you know ฮีนฮีน
ไอ้เหี้ยตกแมป
ตกแมป
ผมวางไอ้สไปแท็บไว้ให้ทางขวาประตูขวา รอแดกเลย
อุ้ย
No
เอ๊ะตัวใหญ่มาจากไหน
เออ โดนโซนเยอร์ข่มขืน
โอ้ย
เฮ้ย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  นี่ก้าวพริบตา
ตายดิมึงไอ้ค้อน
ตรงไหนที่เขาบูกันหนักๆมอง
โว้ว
ระวัง Tracer นะเห็น Tracer แวกแวกแวกอยู่
Tracer ตายแล้ว
โอเค Rocket Barrage
ตาย มันอยู่ไหนกันนะส่วนใหญ่จะได้ปล่อยแว้นเด็กแว้นออกไป
อยู่ ซ้าย ซ้ายรถบัสเขียวอะ ตอนนี้อยู่หน้ารถบัสเขียวแล้ว
โอ้ยติดแถบไอ้เหี้ยแต่แม่งโดนอันตีมาก่อน
จะตายจะตายค่ะ เออ ผมแม่งเยอะมันมายึดเอแล้ว
โซเดอร์แม่งโกงมาก แบบ
ไม่รอด
Objective lost. Stop the payload.
ต้องดันรถอย่างเดียวละ
โอ้โซเดีย76 2ตัว
ที่ตัวโผล่มา
ถามจริงอะ skill ตัวที่บินได้ตัว E ทำมันทำไม่ได้นอกจากผลักเขาให้
เอ้าทำไมพี่นิ่งเลยวะเนี่ยอย่าบอกนะเน็ตหลุด
ไป มันหลุดนะพี่บี
พี่เนี่ยหลุด นั่นไง เกิดอะไรขึ้นวะ เน็ตก็ปกตินี่หว่า
พี่ต้องติ๊กให้ frame rate ให้มันล็อกไว้